สวัสดีค่ะ นุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนวันนี้นุ่นก็อยู่ที่เฮาส์นี่นะคะ ทุกคนวันนี้นุ่นจะมา ใส่ปุ๋ยอันนี้นะคะ ทุกคนเป็นปุ๋ยบำรุงรากนะคะ เป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะ ทุกคน ปุ๋ยบำรุงรากนี่นะคะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ปุ๋ยบำรุงรากนะคะ ทุกคนคือตอนนี้ใช่ไหมคะ เวลาคือตอนแรกอะที่นุ่นปลูกผักใช่ไหมคะนุ่นก็โรยไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าเวลาเรารดน้ำไปเรื่อยๆนะคะ ดินก็จะกระเซ็นกระเซ็นออกไปนะคะ คือต้องใส่อีกครั้งที่สองนะคะ ทุกคนนี่นะคะก็คือ ผักที่นุ่นเพาะไว้นะคะ ทุกคนเพื่อที่จะเอาไปปลูกที่สวนบนภูเขานะคะ ทุกคนนี่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นต้นกล้าขนาดนี้แล้วนะคะ อันนี้คือทุกคนเห็นที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือ ครั้งที่5นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นุ่นเอาไปปลูกหมดแล้วนะคะ นี่คือครั้งที่5ที่เพาะเมล็ด นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือนิดนึงนะคะ ทุกคนพอนุ่น โรยผงเสร็จนี่แล้วนะคะนุ่นก็ต้องรดน้ำผักนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวโรยกันเลยนะคะ ทุกคนก็ใส่อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน เพื่อปิดไว้ปิดต้นกล้าไว้นะคะปิดอะไรนะเรียกว่ากลบดินนะคะให้มันปิดกลบดินด้านหน้า ไว้นะคะ เพื่อที่แบบว่าเวลาเรารดน้ำผักใช่ไหมคะ ดินมันก็จะไม่กระเด็นออกไปนะคะ ให้อยู่ ในหลุมนี่นะคะ ทุกคน นี่นะคะที่นุ่นได้โรยไปนะคะทุกคน ก็คือ จะมองเห็นเป็นเม็ดๆสีขาวๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็หมดไปแล้วนะคะ หนึ่งอะไรนะ หนึ่งกระบวยนี่นะคะ ทุกคน หมดไปแล้วนะคะ หนึ่งกระบวยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ทุกคนนุ่นจะเอามาใส่อีกนะคะ ต้องมาใส่อีกนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามนุ่นนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ เหงื่อเข้าตานะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ